เริ่มเรื่องมาแล้วมาอยู่กันที่งานปาร์ตี้ของเซเลบสาวสวยที่อยู่บนจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารประจำโรงเรียนอย่างเดย่าสาวที่ทั้งสวยทั้งเรียนเก่งแถมยังมีอนาคตดีๆรอเธออยู่ แต่ใครจะรู้ว่าเบื้องหลังกว่าที่เธอจะขึ้นมาถึงจุดนี้ เธอไม่ได้เป็นเด็กบ้านรวยมีต้นทุนสูงแต่อย่างใด แต่ไต่เต้ามาด้วยความสามารถของตัวเองล้วนๆบวกกับที่เธอเป็นแฟนสาวของไอ้หนุ่มแม็กหนุ่มหล่อสุดป๊อปบ้านรวยประจำโรงเรียน ที่วันนี้ก็จัดเซอร์ไพรส์ให้เธอชุดใหญ่ จุดบั้งไฟฉลองวันเกิดให้เธอซะเลย หลังจากจบงานปาร์ตี้ทางคู่ก็หาที่ดีๆ เพื่อจะไปขยี้ต่อกันบนรถ ตอนนั้นไอ้แม็กแฟนหนุ่มผู้ปากหวาน ก็ขอร้องให้เธออัดวิดีโอสไตล์OnlyFans ส่งมาให้เขาเป็นการส่วนตัว เพื่อว่าเขาจะได้ดูตอนที่ปิดเทอมภาคฤดูร้อน ตอนแรกเดย่าก็ยังไม่กล้าเพราะว่าเธอนั้นสมัครทุนมหาลัยเยล กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุทำให้เธอนั้นพลาดความฝันในครั้งนี้ แต่หนุ่มจอมขยี้ก็อ้อนเธอจนใจอ่อน กลับถึงบ้านคืนนั้นสาวเดย่าก็เลยจัดไปให้หนึ่งคลิป เล่นเอาไอ้หนุ่มแม็กยิ้มหวานเมื่อได้เห็น แต่ดูเหมือนสายตาแสนชั่วของมันจะมีอะไรบาง